คนโสดชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ มาดูกัน มาดูไพ่พลังงานคนโสดชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ King of Coins ก็คอยสมชื่อนะเนี่ย ไม่ไม่คืออย่างนี้ค่ะ ราชาถือเหรียญน่ะ คุณพิถีพิถันในการเลือกคู่ สถานการณ์ปัจจุบันของคุณคือ อุ๊ย เด็ก รุ่นเดียวกัน ขายขนมจีบคุณนะ ถ้าคุณบอกว่าไม่มีเลย คนในโซเชียลอะสนใจคุณอยู่ คนในโซเชียลมีเดียนั่นแหละค่ะ ที่สนใจคุณอยู่ อืม แต่เขาอาจจะยังไม่เปิดเผยตัว นี่ไง Wheel of Fortune The Magician เขากำลังจะมาแล้วค่ะ กำลังจะมาแล้ว กำลังจะมาแล้ว บางคนเข้ามาทางเพื่อนคุณ บางคนเข้ามาทางโซเชียลมีเดีย บางคนมีการทักมาพูดคุยกับคุณนะคะ นั่นแหละ เขากำลังเข้ามาแล้วค่ะ เขากำลังเข้ามาแล้ว มีทั้งคนที่อายุน้อยกว่าและคนที่เท่ากัน อายุเท่ากัน คุณรู้จักทั้งนั้นเลย คนเหล่านี้ ขอดูสถานการณ์เพิ่มเติม มาแน่นอน เขาจะมีการเข้ามาพูดคุยกับคุณ หรือบางคนคุณอาจจะมีการไปเม้นอะไรบางอย่าง เพื่อให้กำลังใจเขา แล้วหลังจากนั้นก็จะได้มีการสานต่อ พูดคุยกัน คนคนนี้ก็จะมีการพูดคุยกับคุณนะคะ อืม อืม คุณจะได้เริ่มต้นพูดคุยกับใครแล้วค่ะ จะได้เริ่มต้นพูดคุยกับใครจริงๆ เข้ามาจริงๆ จะได้ขยับจากสถานะโสด เป็นสถานะไม่ชัดเจนค่ะ อือฮึ อืม แต่ในขณะเดียวกันก็ต้อง มันจะเป็นรักซ้อนนะสิ คือเท่านี้เข้ามาเยอะเลย คนที่เข้ามาหาคุณ เข้ามาเพียบเลยรอบนี้ เข้ามา สามสี่ คน เข้ามาแบบ เออ อยู่ๆก็เข้ามานะคะ อืม แนวโน้มที่จะเกิดขึ้น วีคแรกเป็นยังไงบ้าง คุณก็จะเปิดโอกาสนะ ไพ่บอกว่าก็จะเปิดโอกาสให้หลายๆคนเข้ามาคุยนะคะ จริงๆมีหลายเพศด้วยเนี่ยที่เข้ามาหาคุณนะคะ มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะ อืม ในวีคสุดท้ายคุณจะมีความสุขมากๆ เพราะมีแต่คนส่งความรัก ส่งความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่คุณยังไม่เลือกใครนะ อืม คุณยังไม่มีแนวโน้มที่จะเรียกว่าเลือกใคร เลือกใครเลย แต่ก็เอาเป็นว่ามันจะเป็นอะไรที่มีความสุขและแฮปปี้ เราจะเป็นอย่างดังราชินี มันมีเพลง intro ของ Blackpink ขึ้นมาเลย อย่างนั้นเลยในวีคสุดท้ายของคุณแบบ ฉันแซบ ฉันเก๋อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ อืม จะโอเคอ่ะ จะโอเค นะคะ ในเรื่องความรัก ดูว่าคุณสามารถเปิดใจได้หรือไม่ The Hermit บางท่านคือกับชาวราศีกันลัคนากัน ไพ่ ไพ่ทำนายให้ฟังนะ จะเปิดไม่เปิดอันนี้ คงเป็นสิ่งที่คุณเลือกแล้วกันเนาะ เพราะไพ่ทำนายว่าคุณเก็บตัวมากกว่า Six of Swords คุณอยากให้ตัวเองให้เวลาตัวเอง เริ่มต้นใหม่ได้จริงๆก่อนดีกว่า ตอนนี้เหมือนคุณมองตัวเองว่า ลึกๆคุณก็ยังเริ่มต้นใหม่กับใครไม่ได้จริงๆ จากพิษของรักเก่าๆ ที่เขาฝากแผลเอาไว้จะเล็กจะน้อยก็ตามที แต่คุณรู้สึกว่า ลึกๆฉันยังอยากเลือก อืม อือฮึ ก็เลือกได้ก็ก็เลือกได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ที่จะมีใครเข้ามา อืม คุณก็มีสิทธิ์เลือก คนเราต้องมีสิทธิ์เลือก ให้หาสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง ให้มากที่สุดนะ เพราะที่ผ่านมาคุณเองก็เจอพิษรักเก่าๆมาเยอะอยู่เหมือนกัน แต่คุณโอเคขึ้นแล้วนี่ อืม คุณ คุณจอยกับมันได้เยอะมากแล้วอ่ะ อือฮึ อืม นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้คนโสดชาวราศีมีนและลัคนามีนค่ะ สถานะไม่ชัดเจนชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ให้พลังงานคุณคือราชินีถือดาบนะคะ โห คุณตั้งธงอยู่ในใจใช่ไหมกับความสัมพันธ์นี้ ถ้าคบกันไปหกเดือนแล้วมันไม่รอดไม่เอาอีกแล้ว หรือคุยมาเกือบปีแล้ว ถ้าอีกหกเดือนไม่รอดไม่เอาแล้ว สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณณปัจจุบันนี้ คนคนนี้ทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกไม่ไว้วางใจเขาในหลายครั้งหลายครา เกิดความไม่ไว้วางใจกันแบบหลายรอบแล้วนะคะ คุณรู้สึกว่า อืม มันยังไงอะ แต่ทุกๆครั้งเขาก็เหมือนสามารถแก้ไขสถานการณ์อะ ให้คุณกลับไปเชื่อใจเขาได้ทุกครั้งทุกรอบไปเลยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ป๊อปหรือมีเสน่ห์ในองค์กรที่เขาอยู่ อ่า แล้วคุณรู้สึกว่าเออเขาเพื่อนเยอะด้วยนะคะ เขาเพื่อนเยอะ เพื่อนเยอะสังสรรค์บ่อย แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องคนรักเก่าที่กลับมาวนเวียนอีก คุณก็เลยรู้สึกว่าจะเชื่อใจอะไรได้นะกับเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้ นะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ แต่แป้งรู้สึกว่าชาวราศีมีนลัคนามีนตัวคุณเองก็มีเรื่องคนรักเก่ากลับมาวนเวียนหรือเปล่า ก็เลยทำให้การตัดสินใจเลือกกัน การตัดสินใจที่จะเลื่อนสถานะไปเป็นแฟนเนี่ย มันก็เลยยากพอสมควรเหมือนกัน นะคะ เอ่อ คุณทั้งสองคนมีนิสัยอุปนิสัยใจคอที่เหมือนกันเข้ากันได้ แฮงเอาท์กันได้ คุยกันได้ คุยกันเรื่องงานได้ มีอดีตรอยร้าวเก่าๆเหมือนกัน เรื่องราวเกี่ยวกับคนรักเก่าหรือไทม์ไลน์ที่เคยเจ็บปวดมาคล้ายๆกัน แต่ในขณะเดียวกันกับมีนิสัยหนึ่งคล้ายกันคือระวังตัวเหมือนกัน นะคะ คือถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรที่เริ่มแบบ ทำให้คุณไม่ไว้ใจ คุณก็จะปิดประตูใส่เขาทันที ตัวเขาเองก็เหมือนกัน ทีนี้ดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณคะ ในสายตาเขานะ คุณเป็นผู้หญิงที่ดีคนหนึ่ง เป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่ง คุณเป็นใครก็แล้วแต่ดี เป็นคนที่ดีคนหนึ่งสำหรับเขา เป็นคนที่ perfect เป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขาไม่ต้องจะ ไม่ต้องกังวลกับเรื่องร้ายอะไรใดๆ คุณเป็นเหมือน safe zone เป็นเกราะป้องกัน เป็นพื้นที่ปลอดภัย เอามาหมดเลยทุกคำ เนี่ยจริงๆ เป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัยให้กับเขานะคะ แล้วเขาก็ไม่กล้าที่จะปล่อยคุณไป คือกักคุณอะพูดง่ายๆเลย ไม่ว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบ จะหนีไปจะหายไป เขาก็จะใช้หาวิธีการต่างๆ เพื่อที่จะดึงฉุดรั้งคุณไว้อยู่กับเขาให้ได้มากที่สุด เพราะอะไรอะ The World เขามองถึง The World คือเรื่องของพันธะเหมือนกัน กรณีแรกเขามองถึงอนาคตกับคุณนะ แต่ว่าตอนนี้แค่เขารู้สึกว่าเขา ขอไปจัดการตัวเองก่อน ภาวะของตัวเองภายในให้มันดีซะก่อน เขามองว่า ถ้าชีวิตเขามันลงตัว คุณก็เป็นคนหนึ่งที่เขาอยาก อยากจะ เลื่อนให้เป็น ให้มีให้เป็น relationship เป็นแฟนกัน นะคะ อืม อ่ะ แล้วก็อีก อีกโมเมนต์หนึ่งคือ ตัวเขาเอง เขาอยากจะไปต่างประเทศ หรือว่าอาจจะต้องเดินทางไกล เขามีความคิด อันนี้บางท่านบางคน เขามีความคิดที่อยากจะเอาคุณไปด้วย คุณเป็นเหมือน buddy ที่จะสามารถไปกับเขาได้ ในเรื่องนี้ คือเขามองอย่างนั้น กับคนที่คบกันที่ผ่านมาก็เหมือนกับแบบบางคนก็อึกอักอักแบบ ไม่ไป ไม่รู้ ไม่ เขามีอนาคตของเขานะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของชีวิตอะไรต่างๆ แล้วเขามองว่า ตัวคุณเองเป็นคนที่สามารถเหมือนพร้อมทิ้งทุกอย่างแล้วก็ไป ไปสู้กับเขาได้ ไป ไปด้วยกันได้อะ ไปด้วยกันได้ ใช้คำนี้ดีกว่า ไปด้วยกันได้นะคะ เขามีอะไรอยากจะพูดกับคุณคะ หนึ่งใบ message สักหนึ่งใบ Page of Cup เขาเชื่อ เขาเชื่อว่าคุณจะคือบัดดี้ที่ดี ที่เราจะสามารถไปด้วยกันได้ ถ้างั้นติดอะไร ทำไมไม่ขอ relationship สักที Two of Coin สองไม้เท้า ไม่ติดอะไรเท่าไหร่ ขอคุยกันอีกนิดนึง เขาอยากจะขอ ขอคุยกับคุณอีกนิดนึง อยากเรียนรู้อะไรกับคุณอีกนิดนึง คนนี้นะบอกเลยถ้าคุณคุยกับเขานะ ถ้าคุณผ่านจุดที่เขามีบททดสอบในใจอะไร เอาไว้ครบทุกข้อแล้วนะ รักจริง ชัดเจน ไปกับคุณจริงๆเลยอะ คบกับคุณจริงๆอะ อืม ตอนนี้ดาวพฤหัสกำลังจะเดิน จากที่จุด จากที่เดินพักอะนะ ตอนนี้ก็จะ เริ่มจะเสิร์ชแล้วเนาะ ก็คือว่า มันก็จะส่งผลต่อชาวราศีมีนในทางที่ดีเรื่องความรักอยู่นะจ๊ะ ไปในทางที่ดีอะ แต่คือในไพ่ก็คือสรุปเอาเป็นว่า คนนี้ชัดเจนกับคุณนะ อยากชัดเจนกับคุณ แต่เขาแค่เป็นคนใช้เหตุผลนิดนึง ไม่นิดนึงอะมากเลย คนคนนี้ไปกับฉันแล้วพร้อมที่จะไปด้วยกันไหมจะลุยด้วยกันไหม เขามีบางคนบางท่านคุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติที่แบบมีฝันอยากไป backpack อยากทำ YouTube อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เขาต้องการคนที่ตามฝันไปด้วยกับเขา นะคะ อันนี้ในบางคนบางท่านนะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะ Two of Cups เห็นไหม ในช่วงวีคแรกอาจจะยังไม่มีอะไรอะไรหวือหวาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณ แต่ในวีคที่สองวีคที่สามค่ะ จะมีการเริ่มพูดคุยขยับสถานะความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นค่ะ อืม มีการเริ่มพูดคุยขยับสถานะความสัมพันธ์กันมากขึ้น แต่ไม่วายปัญหาก็เกิดในช่วงสัปดาห์ที่คาบเกี่ยวสามกับสี่ตอนที่พวกคุณเริ่มจะตกลง สถานะกันข้ามสถานะจากสถานะไม่ชัดเจนกำลังจะเป็นแฟนและคนรักเก่าค่ะ อาจจะเป็นของคุณของเขากลับเข้ามาเป็นปัญหาและคราวนี้ มันในวีคสุดท้ายมันจะเป็นการตัดสินใจ ว่าเขาจะเลือกคุณหรือเลือกคนรักเก่า นะคะ เออ อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่คนรักเก่ากลับมา แล้วคุณต้องเป็นเกณฑ์ที่ต้องตัดสินใจ แต่ไพ่ The Sun ออกมาสุดท้ายท้ายที่สุด ใครที่มาฟังคลิปแป้งในวันนี้ คุณเป็นผู้ถูก คุณเป็นผู้ถูกเลือกค่ะ เย้ congratulations อืม อ่ะ คนเก่าเขากลับมา เขาจะต้องตัดสินใจ คุณเป็นผู้ถูกเลือกค่ะ แต่ถ้าตัวคุณ มีคนเก่ากลับมา แล้วคุณจะต้องตัดสินใจ สิ่งที่คุณเลือกคือสิ่งที่ดีกับคุณ ต่อไปในอนาคตค่ะ เย้ มีซาวหน่อยไหม <laughs> ต้องมีซาวนิดหนึ่งไหม <laughs> โอเคค่ะ อ่ะ ขอคำแนะนำหนึ่งใบ Page of Wands เห็นไหม อืม แต่ไพ่ก็ยังบอกอยู่ว่านี่มันเป็นเพียงแค่บทพิสูจน์แห่งการเริ่มต้น เป็นปฐมบทแรกของความรักที่คุณกำลังต้อง เผชิญกับมัน มันยังไม่ถึงจุดที่ success หรือสำเร็จนะ ไพ่ก็บอกว่าฉะนั้นคุณจงเดินไปอย่างระมัดระวังในเรื่องของความรักตรงนี้ ต่อไปเรื่อยๆ จงมองว่าความรักคือการเรียนรู้ เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ นะคะ อ่า ยังต้องเรียนรู้อะไรกันอีกหลายอย่าง ทำไมแป้งถึงบอกว่าใช้คำว่าเรียนรู้ เพราะถ้าคุณมองว่า มัน success แล้วมัน มัน มัน congrats ได้แล้ว ถ้าเราคิดอย่างนั้นน่ะ เราจะเกิดประมาทในเรื่องของความสัมพันธ์ขึ้นมา ประมาทยังไง ประมาทคือว่าเราก็จะแบบ เผลอไม่ถนอมน้ำใจกัน หรือแบบเป็นอย่างนี้ไปเลย ฉันอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ นี่คือแค่ปฐมบทแรกของการก้าวเข้าสู่พันธะ การเป็นแฟน ฉะนั้นการปรับตัวจะต้องตามมาอย่างแน่นอน จะเห็นจะรู้ไส้รู้พุงกันมากกว่านี้ นะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ก็สถานะไม่ชัดเจนค่ะ คนมีคู่ชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ คนมีคู่ชาวราศีมีนลัคนามีน ขอไพ่พลังงานของคุณ Page of Swords มันเป็นเรื่องที่ จุดเล็กๆ เหมือนเหมือนผ้าขาวที่เป็นจุดสีดำจุดหนึ่งอะ ที่พวกมันเป็นปัญหาที่พวกคุณยังไม่แก้ คุณต้องแก้ไข คุณต้องปัญหาเรื่องนี้มันจะต้องได้รับการแก้ไข พลังงานของคุณคือปัญหาเล็กๆ อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ต้องระวัง Justice เห็นไหม สถานการณ์ของคุณมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจ นี่ไง คุณกำลังจะ เอาอย่างนี้ก่อนเลย คนที่เป็นแฟนกัน เป็นคนรักกันนะตอนนี้ คุณกำลังจะก้าวไปสู่คำว่าครอบครัว จะมีการตกลงปรงใจกัน แต่ตอนนี้มันจะมีการตัดสินใจอะไรกัน บางท่านคุยชาวราศีธนู บางท่านคุยชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ อืม ตอนนี้อุปสรรคปัญหามันมากมายหลายอย่าง เกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณคือ การจัดสรรเวลาของคุณทั้งสองคนอาจจะไม่ตรงกัน มันก็เลยทำให้อนาคตในเรื่องของการเป็นครอบครัวเนี่ยมัน มันก็ยากอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถึงพ่อแม่ของทั้งสองฝ่าย บางคนอาจจะอยู่กันคนละจังหวัดก็เป็นไปได้ หรือบางคนอาจจะแบบต้องรอเก็บเงินตรงนั้นตรงนี้ก่อนนะคะ ถึงจะสร้างครอบครัวได้ อืม อ่ะ ทีนี้มาดู เอ่อ กรณีของคนที่เป็นครอบครัวกันอยู่แล้ว เอ่อ มีลูกด้วยกันเป็นครอบครัวอยู่แล้ว ปัญหาของพวกคุณ ที่เจออ่ะ จริงๆมันก็ผ่านไปได้นะ เพราะสุดท้ายมันจบที่ Ten of Cup เนี่ย แต่บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการมีบุตรยาก หรืออยากมีบุตรอีกนะคะ อ่ะ กรณีที่สองก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ มีใครคนหนึ่งที่พยายามจะลุกขึ้นมาควบคุมความสัมพันธ์มากจนเกินไป ทุกอย่างต้องเป๊ะต้องเนียบ มันเป็นปัญหาจุกจิกอะนะคะ อืม คนรักของคุณคิดยังไงกับคุณ ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นเขาไม่สนไม่แคร์ทั้งนั้น เขารู้แค่ว่าเขาจะทำเป้าหมายนี้ให้สำเร็จ ใครที่ยังไม่แต่งงานเป็นแฟนกัน เขาคิดไว้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ เขาจะแต่งงานกับคุณ นะคะ เออ แล้วก็ เขาตั้งใจอยากจะ ทำอีกเรื่องหนึ่งคุณคือกู้เงินร่วมกับคุณ เพื่อสร้างบ้านหรือทำอะไรบางอย่างเพื่อสร้างรากฐาน นะคะ Hierophant เนี่ยชัดเจนมากถ้าคุณชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ คือถ้าคุณงอนคุณดื้อเขาก็จะเป็นคนดีใส่คุณเลยอะแบบนั้นอะคือเขาจะไม่ใช้วิธีการแบบ ว่าคุณหรืออะไรเพื่อแก้ปัญหา คือถ้าคุณงอนคุณดื้อเขาก็จะเป็นคนดีให้คุณเห็นเลยแล้วก็จะไม่พูดอะไรนะคะ อืมเขาไม่ชอบเกี่ยวกับการถ้าคุณอาจจะติดเพื่อนมากเกินไปหรือว่าปาร์ตี้มากเกินไป อันนี้เนี่ยบางคนบางท่านก่อนนะ อาจจะเป็นเรื่องที่เขาไม่ชอบแล้วก็ไม่ถูกใจเรื่องนี้ แต่เขาก็จะพยายามจะมองข้ามแล้วก็ไม่แคร์ไพ่ The Fool ขึ้นมานะคะ คุณอาจจะเป็นคนมีเพื่อนเยอะหรือสังคมมาก อืม เขามีอะไรอยากจะบอกคุณคนรักของคุณคนนี้คะ The Emperor ฉันต้องการเป็นใหญ่ แต่อย่าเพิ่งว่าเขานะใจเย็นๆนะ คุยกันก่อน Emperor เนี่ยบางท่านคุยชาวราศีเมษลัคนาเมษมันเป็นโมเมนต์ได้หลายกรณีค่ะ กรณีที่หนึ่งคือเขาแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิง แล้วเขาเป็นผู้ชายเขาแค่รู้สึกว่าเขาอยากอยู่ในโมเมนต์ของการเป็นภาวะผู้นำบ้าง เขาอยากให้คุณให้เกียรติเขาบ้างแบบ ให้เขาเป็นผู้นำในบางเรื่องบางอย่างได้ไหม ถึงแม้ว่าถ้าเกิดเขาหาเงินได้น้อยกว่าคุณก็ตามที ส่วนกรณีที่สองก็คือว่าเขารู้สึกว่าคุณเองยังมีบางจุดบางอย่างที่ยังเป็นรอยรั่วอยู่ เขาก็เลยอยากจะลุกขึ้นมาอุดรอยรั่วนั้น แล้วก็ทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น คือง่ายๆว่าคนรักของคุณกำลังอยากจะลุกขึ้นมา อยากจะอยู่ในภาวะของผู้นำมากเลยตอนนี้นะคะ อืม ทีนี้มาดูต่อค่ะกันที่แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนลัคนามีน อือหือ ใบสุดท้ายจ้ะ เอ้า เกิดเรื่องทะเลาะกันค่ะ เกิดเรื่องทะเลาะกันนะคะ จะมีใครคนนึงเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ มาเพื่อหวังผลประโยชน์กับแฟนคุณนะคะ หรืออาจจะมาเพราะหวังผลประโยชน์กับคุณก็ได้ จะมีมือที่สามเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของพวกคุณ แต่มือที่สามนั้นน่ะ เข้ามาเพราะผลประโยชน์ทั้งนั้นเลย เข้ามาเพราะผลประโยชน์ทั้งนั้นเลย ไพ่บอกว่าสุดท้ายแล้วค่ะ ประมาณวีคสัปดาห์สุดท้ายอ่ะ จะจับไตคนนั้นได้ คุณกับเขาจะจับไต จะจับไตคนนั้นได้ พูดง่ายๆ จะมี จะมีคนคอยช่วยให้ตาสว่าง ให้รู้ว่า เออ คนที่เข้ามาใหม่เนี้ย เหมือนพยายามจะแทรกกลางครอบครัวเรา หรือคนรักของเรานะ เพราะว่าเขามาด้วยเรื่องของผลประโยชน์ไพ่หนึ่งเหรียญ อืม แต่สุดท้ายก็จะเคลียร์ได้ในท้ายที่สุด เพราะว่า เออแฟนคุณเขาก็เชื่อคุณอะ เขาก็เชื่อคุณ แล้วเขาก็รักตัวเองเป็น ถ้าเกิดคนคนนี้เข้ามาหาแฟนคุณนะ หรือถ้าคนคนนี้เข้ามาหาคุณสรุปสุดท้าย ก็ไม่มีใครเอาคนใหม่ที่เข้ามาหรอก เพราะว่าสุดท้ายก็รับรู้ได้ว่า ไอ้คนใหม่ที่เข้ามามันเข้ามาทำลายครอบครัวของคุณโดยเฉพาะเลยนะคะ อืม มาโดยเฉพาะมาหาผลประโยชน์จากครอบครัวเรา มาหาเงินจากครอบครัวเรานะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องมือที่สามก็เป็น อาจจะเป็นคนใกล้ตัวเข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์ ชักชวนแฟนคุณหรือคุณไปลงทุนหรือทำอะไรที่มันแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะอืมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืมก็เลยอาจจะเป็นผลที่ทำให้ เอ่อคุณเขาต้องทะเลาะกันแต่สุดท้ายไหวตัวทันไงสุดท้าย จะแก้ไขปัญหาไปได้นะคะโอเค ก็ประมาณนี้ค่ะคนมีคู่ชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ การงานของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ อ่ะ การงานของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ข้อหนึ่งมีเกณฑ์ที่จะเกิดการแบบไปช่วยเอ็นดูเขาและเอ็นเราขาดนะคะมีเหตุว่าไปช่วยเหลือเขาแล้วงานเราพัง นะคะแต่ก็จะมีผู้ใหญ่หรือใครเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีจ้ะ อืม ใครที่ทำงานกับคู่รักคนรักคู่ครองจะไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น นะคะจะไปทิศทางที่ดีมากขึ้นการงานจะเจอจะเติบโตเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะคะงานที่โดดเด่นเอามากๆคืองานที่ทำเกี่ยวกับงานเบื้องหลัง นะคะจะดีมากๆเลยอืม พวกตัดต่อก็เบื้องหลังนะเออตัดต่อคอมพิวเตอร์เป็นที่ปรึกษาในเบื้องหลังนะคะงานที่เกี่ยวกับเบื้องหลังเป็นโคชชิ่งก็เบื้องหลัง นะคะอืม งานทางด้าน การธนาคารก็ดีนะอืม ก็เบื้องหลังอะเบื้องหลังทางการเงินอะก็ดีนะคะให้คำปรึกษาทางด้านการเงินก็ดี นะคะ อืมโอเคค่ะก็ประมาณนี้ใครหางานอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้งานหรือไม่มี แต่เป็นงานที่เคร่งครัดในกฎระเบียบมากเลยบริษัทที่คุณกำลังจะได้เนี่ย นะคะ การเงินของคุณค่ะชาวราศีมีนลัคนามีน Two of Coins เห็นไหม สองเหรียญ คืออย่างนี้ เงินเข้ามาตลอดเลยแต่เหมือนกับผ่านมือเลยอะ ดูไพ่สองใบนี้สิ มีปัญหาต้องใช้เงินตลอดเลยค่ะมีปัญหามีเรื่องที่ต้องใช้เงินตลอดเลยแต่ใครทำงานกับคนรักคู่ครองที่บอกอะดวงสมพงษ์กันมากหาเงินร่วมกันจะเฮงเฮงปังปัง นะคะแต่ไม่ถึงขนาดที่ว่าสิ้นเนื้อประดาตัวหรอกแต่เอาเป็นว่ามีเงินเข้ามานะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกเล็กๆน้อยๆจากผู้ใหญ่จากคุณพ่อคุณแม่หรือถ้าช็อตขึ้นมาก็แต่ไม่ช็อตหรอก แต่หมายถึงว่ามีเกณฑ์ที่จะมี เงินก้อนเข้ามา มีเงินก้อนเข้ามานะคะ อืม บางคนอาจจะได้เงินก้อนเข้ามาจากการเจ็บป่วยอ่านี่ในบางคนบางท่านแต่สรุปเลยคือว่าจะมีเงินก้อนเข้ามานะคะมาหมุน นะคะมาหมุนอ่าโอเค โชคลาภมีไหมไม่มีค่ะโชคหวยเนี่ยไม่มี แต่ก็มีบางคนบางท่าน แต่บางคนบางท่านชาวราศีมีนลัคนามีนคุณเป็น คุณเป็น คุณทำงานเกี่ยวกับศาสตร์ลึกลับหรือเปล่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคคุณนะ อืม ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับศาสตร์ลึกลับ อืม นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคคุณ อืมเอาโอเค ก็ประมาณนี้ อันนี้คือแล้วแต่วิจารณญาณนะคะ โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ